นี่นะครับเขาบอกว่าหัวเราะทีหลังดังกว่า
แกล้งน้องอะ แกล้งน้องค่ะ
อะไรนะ
ฮะอะไรนะคะ
บอกแกล้งน้อง
แกล้งน้องแล้วจะทำโทษพี่ดีไงดีอะคะ แล้วช่างมันเถอะพอเถอะ
แหม
แก่แล้วอะเข้าใจ
โอ้
กระดูกกระเดี่ยวไม่ค่อยไหว อีก4 ปีก็30เข้าใจ นะ
ใช่สิ
แก่ก็เงี้ยเนาะแต่ไงก็รักคนแก่ว่ะ สงสารไงก็เลยไม่ทำโทษแล้ว
เตรียมกันบ้างดิเตรียมกันบ้างดิ ตะกี้ก็ตีนะเพลงไม่ได้เตรียมเลยนะไม่ได้เตรียมเลยใช่ไหมตะกี้
ไม่ ไม่
อยู่ดีพี่ก็อยากเป่ายิงฉุบระหว่างร้องเพลงทั้งนั้น
ใช่
ก็บอกแพ้3 ครั้งรวด
ใช่
เป็นไปได้ไงเนี่ย
ก็พี่แก่แล้วไงเดี๋ยวไม่มีแรงก็คือ
อะไรก็แก่สองคำก็แก่ตรงนี้
เฮ้ยแต่หนูก็รักพี่นะ
ครับรักน้องเหมือนกันครับ
ใจเย็นๆ แต่ให้หนูไปแข่งคณิตศาสตร์เนี่ยหนูก็โง่จมดินเลยพี่
อ่ะนะ
อย่าเลยพี่เอาจุบดีแล้วปัญญาอ่อนติ๊งต้อง